ตัดกรีนเดินตาม ใบฟางยี่สิบสี่นิ้ว เก่าญี่ปุ่นมานะครับตัวนี้ ตัวรถฟางทั้งคันก็ประมาณสามสิบเจ็ดนิ้วใช่ไหม
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดนิ้ว นี่นะฮะ ของ ทีซูชิยาทีซูชิยานะฮะนี่ ดูเครื่อง ดูล้อก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ดูใบตัดนะฮะมีใบ มีแปรงให้ด้วย ใบตัดยี่สิบสี่นิ้วนะครับ มีลูกกลิ้ง ประคองนะ เครื่องมิตซู สี่แรง ซี พี เอส นะ ปุ่มกด stop อ่ะลองสตาร์ทดู อ่าสตาร์ทติดง่ายนะ สตาร์ทติดง่าย กดดับ อ่ะอันนี้คันโยกเกียร์ทำงานระบบทำงานนะ
อันนี้เบรก
นี่เบรกเหรอ
เบรก
ตัวนี้เบรก ตัวนี้ปรับเข้าเกียร์ ระบบใบตัด ล้อหมุน เอาลองสตาร์ทดูอีกที อ่ะไปเลย อ๋อนะลองตัดหญ้านี่ตัดได้เลย ตัดหญ้าได้เลย โอ้เตียนเลย นี่
ยาเตะเกียร์ยาตรงนี้
เอาต่ำๆหน่อยดิ หมุนกลับมาเลยเลี้ยวกลับมา เนี่ย อืม
<laughs> มันหมด
น้ำมันหมด เอาลองสตาร์ทดูอีกทีดิ แล้วเร่งเครื่องหน่อย
โอ้ย
เอาลองสตาร์ทดู อ่าเร่งเครื่องหน่อย มาใส่นี่ มาแล้ว